วันนี้หลานอามเขาใช้กับเนี่ย เขาตีสนิททุกวันที่เขามีโอกาสค่ะ เขาตีสนิททุกวันที่เขามีโอกาส คุณค่ะอย่าลืมเข้าด้อมนะคะอ่าใช่ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ คุณอุไรวัน จริงเหรอ หนาวเออ อยากจะบอกเคล็ดลับมาก เคล็ดลับนั่งวินมอเตอร์ไซค์ให้ลมตีผมแล้วมันเลิศก็คือนี่ค่ะ อันนี้ ปึ๊บพอเสร็จปึ๊บสวยงามชอบมาก อยากจะลอง Oh my god ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคเลยค่ะ อืม คิดถึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันหอมอะ อ๋อกินกิน หอมหอมหอม สวัสดีค่ะคุณนิวค่ะ ไปกินชาเราเหรอคะเองชัว ขอบคุณนะคะ เขาต้องเรียน กำลังรอ confirm เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าได้ confirm แล้ว เชลกับเบลอาจจะมี ได้ไปเดินมาดูเข้าร่วมงานแล้วกัน นะคะ จะทำอย่างเต็มที่ จะทำอย่างเต็มที่ แต่เดี๋ยวรอเขา confirm ก่อนค่ะไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า จริงเหรอ21อะ21คือ งาน ได้เจอเชลชัวร์21นะคะ เป็นงานโปรโมทไหนเฮียนะคะ อับสอนเห็นไลน์รอเห็นนะ21งานโปรโมทไหนเฮียส่วน23รอ confirm นะคะถ้า confirm เดี๋ยวรีบแจ้งเลย ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่ชาวด้อมที่ลุ้นนี่ก็ลุ้นค่ะ เอาจริงยังไม่อยากพูดอะไรอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอแบบเหมือนไม่ได้ไปแล้วแบบเดี๋ยวนี้นอยเอง ไม่ไปโอเค อยู่ไหนสงสารใช่ไหมคะออ สงสารไหม งอแงปะ น้องหนาวก็เลยมาแวะห้างมาซื้อเสื้อแล้วก็มาจิบชา อดมาจิบชาด้วยกันเลยนะคะออ <laughs> งอแงปะ แล้วออทำหน้าตอนแยกกันคือแบบ ทำหน้าแบบสงสารนี่จริงๆใช่สงสารหนูเถอะ ตอนนี้กำลังรีโนเวทมาดามยังไง สารนันเห็นด้วยเลยใช่ค่ะเก่งมากๆทุกคน เก่งมากๆเชลจะบอกว่าการที่ชาวดอมช่วยกันดันเทรนนะคะ เชลกับเบลแบบดีใจมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ เราก็จะพยายาม เชลด้วยแหละเชลก็แบบว่าอยากแบบ อยากหาแบบ กิจกรรมหรืออีเวนต์อะไรที่เราจะแบบ มีร่วมกันและให้ชาวด้อมมามีส่วนร่วมกับเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะแล้วก็แบบ อยากแบบให้ผู้ใหญ่เอ็นดูเราสองคนกันเยอะๆอยากแบบ อยากมีซีรีส์อยากมีแฟนมีตอยากมีอะไรอย่างนี้นะคะก็ อืม รอเนาะ ฝากนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ได้ไปงานนั้นทุกคนน่าจะได้แบบ มีรูปมาเทรนกันอีก วันนี้อยู่กับลูกนะคะ วันนี้อยู่กับลูก อยู่กับลูกอาม แล้วออกไปไหนหมด ขอบคุณค่ะจัดมาค่ะนี่ฟังเจจดชื่อหมดนะคะ <laughs> โอ้ยชิวได้กินชาแล้วรู้สึกดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นเลยโอ้ my god อะกินด้วยกันอะ วันนี้เขามีเหรียญปะอะทุกคนนี่ น่ากินปะ คือมันเป็นเซตอะ คือมันเป็นเซตอะ สั่งชาสั่งชาอย่างเดียวแล้วมันแพงอะก็เลยสั่งเป็นเซต หูฟังเชลเป็น AirPods ค่ะ เสริมชา หนาวจริง ที่หนาวชนิดที่ทุกคนคิดดูว่า เราต้องเดินไปซื้อ เสื้อที่ยูนิโคลอะ แล้วก็จริงๆคือไม่ได้หิวเลยแต่แบบ มันหนาวจนต้องจิบชา อืม เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้นะคะ Why? What the ma? Really? No. You heard about that? Oh, I see. อืม เสียงหลุดเหรอ ไอวินได้ไหม อันนี้อ่ะ อันนี้ดีขึ้นไหม อืม ยังหลุดอยู่เหรอ ได้ไหม ต้องใจเสียงเหรอจริงเหรอ คือพอใส่หูฟังแล้วเสียงดีกว่าเยอะไหม ผู้ใส่หูฟังแล้วเสียงดีกว่าเยอะมากเพราะว่าโชคเปลี่ยนหูฟังเพราะว่า เราสู้ฟังใหม่เพราะโชครู้สึกว่าเวลาคุยกับทุกคนมันจะได้แบบ ชัดอ่ะ อืม ชอบมากเลย อร่อย ได้เอสมามาก ใช่ไหม วันนี้ค่ะพี่เจอกันนะกับใครเจอกัน ไปกัน วันนี้คือรีบแต่งหน้ามากรีบออกจากบ้านสุดๆทุกคน แล้วความพีคคืออะไรรู้ปะ จะเล่าให้ฟัง ความพีคคือ ขึ้นไฟฟ้าปุ๊บ ปวดท้องห้องน้ำมาก ปวดท้องห้องน้ำมาก แบบจะบ้า ปุ๊บปวดท้องเลย วันนี้คือหน้าไม่รับแขกเลยมันเจอแบบปวดท้องมาก อดทนพอถึงปุ๊บ พี่ปอมาดีเจเหมือนกันพอดี พี่ปอจะแบบเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดินไปด้วยกัน นี่บอกพี่ปอเลยว่าไม่ไหว ปวดท้องต้องการเข้าห้องน้ำ พี่ปอเลยติดต่อไปเช็ดให้เลิศปะ จริงค่ะ เป็นทุกคนนะใครปวดท้องตอนอยู่บนเวทีคือเขามีห้องน้ำนะคะ แต่ต้องให้พี่แม่บ้านไปเปิดให้ อืม ลงแต่ส้มตำ อืมสนุกดีค่ะ enjoy ทำงานกองมีตุ๊กติ๊กคือชิลมากทุกคนแบบน่ารัก ของกินแบบตุ๊กติ๊กเลี้ยงดีมาก แบบดีเกิน อ่าเอาสิค่ะจังหวัดเลยมีที่เที่ยวเยอะมากทุกคน Five province เชียงใหม่ภูเก็ต พัทยาเลย โคราช Is it more than five? ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวังโชว์ Thank you. 谢谢你你是中国人吗？我是泰国人。ไอ้กับช่วยดื้อไหมคะไม่ดื้อเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่นิงกี้ Thank you Joe อัน อยู่คนเดียวฮะน่ะอันอยู่ไต้หวัน你是ไต้หวัน人 I don't know how to say in 中文你可以拼音吗？网上你可以拼音ไต้หวันไต้หวัน人我是泰国你是ไต้หวัน人吗 Miss you Miss you too จะฝึกภาษาอะไรก่อน นั่นดิ มีการฝึกจีนนะ พูดละเห็นไหม ขอบคุณค่ะ When you're going to Indonesia? I want to go there too. ให้ ASMR หรอ โอเค เวียดนามสินเจ้า ลินดา เรามาเฮอชากันเถอะ <laughs> มาชาหนาวมาก เชียงใหม่เชียงรายขอนแก่น Yeah, it's good. เชียงใหม่ is in north. เชียงใหม่เชียงราย ให้มันช่วยเจอกับเดียว ไม่กินชาแล้วดีขึ้น มามาซิปะ จริงๆดีขึ้นแล้วนะตอนนี้ก็คือหายหนาวขึ้นหน่อยเพราะว่า ไปซื้อเสื้อมาใช่ไหมแล้วก็พอกินชาก็ดีขึ้นแล้วค่ะเนี่ย เป็นชัวร์ มันหนาวมาก Sorry, I can't hear your voice. Why? คือจริงๆ เชลกินยาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่แค่ว่าวันนี้มันหนาวมาก วันนี้หาดใหญ่ หึ คุยนะคะ เราก็คุยกันตลอดอะค่ะ เราก็คุยกันนะ เราก็เขาก็คุยกันนะ เราก็คุยกันอยู่สองคน เราก็คุยนะ ว่าชอบพี่ชิว เจเซน 我很开心对吗 <laughs> Sorry for my 中文。嗯，我的中文不太好， but 我要学习 more 中文 <laughs> โอ้น้ำมูกจะไหล ได้หนึ่งตัว ตกประวัน ชื่อตกประวันขอบคุณค่ะ Thank you so much บังวังโชว์ เดินฝรั่งหน่อย อืม <laughs> นั่นสิงง หนาวมาก จริงๆน้องชายอยากมาเดินเล่นด้วยนะคะแต่ว่า น้องชาแบบว่ามีงานต่อ ไปบอกน้องชา so sorry นะ The weather water workshop yeah สวัสดีค่ะ Can you speak English? Yes, of course. เขาชอบมี accent อาจจะไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะอืมเย็นหนาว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 มีเชียวๆนะใช่ว่าง <laughs> คุณค่ะคุณสนเข้าด้อมกันเรียงค่ะหวังโชว์ You send me a bill, right? So you have to join my dom. If you cannot join, you can join Telegram group chat. ปันระวังเจอชีวีนะใช่แต่วันนี้อารมณ์วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดียังไม่วีนใครนะคะอะไร Please come to Vietnam เดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวเชลจะต้อง move on นั่นนะไปต่อก่อนนะคะเชลนัดคลินิกไว้เราเจอกันนะเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวก็คืออาจจะมาไลฟ์ใหม่นะบ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะคะเดี๋ยวคนมาแบบมา say hi หายคิดถึงก่อนนะคะรักทุกคนนะคะคิดถึงนะคะ Miss you guys so much. I might go live in this night again, but if I cannot, and there is tomorrow, okay? <laughs> Or maybe on X, something like that. Okay, you guys have a good day. Thank you for watching me. Love you. รักนะคะอย่าลืมเข้าด้อมนะคะอย่าลืมพาเพื่อนเข้าด้อมกันเดี๋ยวแค่นั้นขอบคุณค่ะมีปอกินชาแล้วดีขึ้นแล้วรัก